สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ดิฉันธมลวรรณ เจริญวงศ์พิสิฐผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก มาร่วมวันเปิดงานกันชงอำเภอพบพระ แค่เข้ามาในงานก็อลังการแล้วนะคะ ก็อยากจะเชิญชวน ชาวตากนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาที่นี่ 26 ถึง 29 ตุลาคม มีงานกันชงอำเภอพบพระตรงเกาะกลางน้ำกม 44 เข้ามาไม่ไกลนะคะ แล้วก็สาวสวยสองท่านที่ยืนข้างๆนะคะ ก็คือเป็นผู้ประกวดการแต่งชุดของ ชนเผ่าม้งของกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็น้องก็จะเป็นผู้ประสานงาน เพราะงานนี้ก็ไม่แพ้งานปีใหม่ม้งนะคะ เรียกว่าอลังการยิ่งใหญ่ที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ของอำเภอพบพระ สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยเฉพาะกิจกรรมนี้เราต่อยอดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะ 5F จะมีทั้งแฟชั่นนะคะ เพราะว่าจะมีการเดินแบบแฟชั่นต่างๆ แล้วก็การทอผ้ากันชงนะคะ เรียกว่าการแข่งขันที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกิจกรรม festival นะคะ ก็คือ F ที่ 2 นี้ก็คืองานวิถีวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งงานกันชงพบพระนี้ถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกของปี 2567 นะคะ ก็งานขนาดนี้ครั้งแรกก็ถือว่ายิ่งใหญ่ของอำเภอพบพระนะคะ โดยอบต.คีรีราชนะคะ แล้วอีก F หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ food นะคะ food ก็คือที่นี่มีอาหารท้องถิ่นของวิถีชุมชนเกือบ 8 ชนเผ่านะคะ เรามีความหลากหลายจริงๆในพื้นที่ แล้ว F อีก F หนึ่งก็ค่ะที่เราเคยนำเรียนท่านตั้งแต่ช่วงแถลงข่าวว่าเราจะมีเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาซื้อเสื้อกันชง ใส่ชุดกันชง โดยเฉพาะท่านไหนที่เกิดปีชงมาใส่กันชงจะแก้ชงได้นะคะ ก็จะเป็น กิมมิคหนึ่งที่เรียกว่ากันชงเป็นพืชเศรษฐกิจ แล้วก็การทอค่อนข้างจะยากนะคะ เพราะว่าทอผ้ากันชงนี่ต้องใช้ขั้นตอนเยอะ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง เราต้องเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้ มาเห็นได้มาสัมผัสนะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยววันนี้เป็นวันแรกนะคะ ยังมีถึงวันที่ 29 กลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปอุ้มผางก็สามารถที่จะแวะได้มาชมมาชิมมาช็อป ตอนนี้รอบๆงานชุดท่านไหนจะเตรียมงานปีใหม่ม้งก็มาจับจ่ายซื้อเสื้อชุดม้งได้นะคะ หรือว่าอยากจะมาแต่งกายสวยๆงามๆก็ได้ค่ะ ก็ขอเรียกว่าททท.สำนักงานตากขอเชิญชวนทุกท่านมาในเรื่องของงานคราฟต์นะคะ ซึ่งททท.มีโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวตากดีคราฟนะคะ แล้วก็กระตุ้น 365 วันเที่ยวพบพระได้ทุกวันนะคะ นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ให้ท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนอะโวคาโด สวนทุเรียน แล้วก็ดอกไม้หลายๆพันธุ์นะคะในพื้นที่ แล้วก็ที่สำคัญไปดูทะเลหมอกที่ม่อนหมอกตะวัน แล้วก็ไปชมน้ำตกป่าหวายนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมวิถีชุมชน เข้ามาที่งานได้ครบทุกอย่างนะคะ เที่ยวที่พบพระให้ครบต้องมาที่งานกันชงพบพระ 26 ถึง 29 ตุลาคมนี้ค่ะ